แม่
แล้วก็มีไฟ
นี่ของไหนของอะไรอ่ะ
ของเขา
อ๋อรอ เม็ดเท่าไหร่
หลายบาท
รอใช่ไหม
แพงมากมีไฟ
ที่มีไฟอ่ะเก๋
เก๋มาก
พร้อมเลย
ปิ๊บปิ๊บไหม
โอเคจ้า 5 4 3 2ไปนะจ๊ะ
จ้า
อ่ะทั้งคู่ล่าสุดเนาะได้แบบ เขาเรียกว่าเข้าพบ
อ๋อ
อ่า
ท่าน
ท่าน
ใช
นายก
นายก
อ่
่
เป็นไงบ้างเขาแบบเขาเรียกว่าไปทำอย่างไรไป
า
ไปทำอะไร
ถือว่า
ไปทำอย่างไรเหรอ
ไปทำอะไร
ไปประชุมไปเข้าประชุม
อ๋อ ไปเข้า
อ่า
ค่ะ
ประชุมเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ครับ
ใช่ว่าแบบว่าจะมีสินค้าอะไรที่สามารถแบบ
อืม
tie-in ถึงประเทศไทย
แต่จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ใช่ ก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเพราะว่าตั้งแต่เด็กก็ไม่ได้เคยเข้าทำเนียบ รัฐบาล <laughs> หนูไม่เคยต่อแถวได้เลย
เออ
อ่าอ่าอ่า
เพราะ
เออเออ
อ่า
คนเยอะมากเออใช่ก็
เออพอเข้าไปอันนี้เขาบอกว่าเหมือนจะผลักดันเกี่ยวกับ
ใช
ซีรีส์ด้ว่ยเกี่ยวกับผลักดันอะไรต่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันก็อย่างในเรื่องที่เราถ่าย
อืม
อือหือ
มันก็มีความเป็นไทยเยอะมากๆเพราะว่าในซีนเราก็นั่งทำขนมทำอะไรกันจริงจังมาก
เออ
อย่างอาทิตย์หน้าน้องมีถ่ายอะไรนะ
ผ้า
ผ้าไหม
ผ้าอะไรผ้าไหมใช
ใช่ก็
่
แฟนๆ น่าจะได้เห็นถึงวัฒนธรรม culture ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะมากขึ้นค่ะ
เวลาใครได้มาเที่ยวไทยก็จะรู้ว่าโอ้อันนี้อร่อยนะอันนี้น่าลอง
ใช่ อืมอืมอืมเยอะมาก
ๆตื่นเต้นไหมคะได้คุยอะไรกับท่านนายกไหมแบบได้คุยอะไรกัน
เออ
อ๋อก็ตื่นเต้นพวกหนูเก่งกีเดสสุด
บ้าง
เกรงเกรงเนี่ย
ๆเก่งแบบเออจะทำตัวยังไงเรา
มือไว้ตรงไหน
มือเก่งเออ
อืม
ท่านมีถามอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เออ เออทักทายกันยังไงแบบ
ก็บอกว่าบอกท่านว่าตื่นเต้นมากที่ได้เข้ามาที่นี่ค่ะก็ยินดีที่ได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็จะรวมถึงผลักดันเรื่องสมรสเท่าเทียมด้วย
ใช่
อ่
อืม
ใช่ที่คุยกันในห้องประชุมตรงนั้นใช่ค่ะว่าแบบเดี๋ยวเหลืออีกสองวาระก็น่าจะได้รู้แล้วว่าแบบเป็นยังไง
า ผ่านไม่ผ่าน
ผ่าน
ทานอยู่
อืม
เราตั้งใจที่จะผลักดันตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ด้วยใช่ค่ะอืม
ใช่
พอถึงตรงนี้แล้วเนาะ อนาคตข้างหน้าหลังจากที่เราคุยแล้วตกลงแล้วอะไรเงี้ยเราได้มาปรึกษากับเพื่อนๆหรือว่าอะไรแบบคุยกันไหมว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่อยากจะนำเสนอต่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงๆในกองคุยกันเยอะเนาะเพราะว่าเราแต่ละวันอะที่พวกหนูถ่ายอะมันจะมีซีนที่แบบ
ใช่
พูดได้ไหมว่า <laughs> มันจะมีซีนที่เราต้องทำจุกจิกกับข้าวขนมหรือหนูเล่นอะไรนะวันนั้นอะ หมา กันอีอันเนี้ยที่เป็นกล้วยอะ
การ เอ๊ะ
อ๋อมากันด้วยเหรอ
ไม่ใช่การกล้วย
หมาก้านกล้วย
เขาเรียกว่าการอ่ะ
เออใช่
อ๋อ
ที่มันเป็นอย่างเงี้ย
ที่เป็นหมา ที่เขาเอาที่เขาต้นกล้วยมาทำขี่ๆอะ
เอาดิ อ่ามากัน
อ่าอ่า
ตอน
อ่
กล้วยมากันกล้วย
ที่แบบ
า
ตอนเด็กๆจะเล่นกันเยอะๆ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ไม่รู้จักเลย
มัน เออไม่รู้จักแล้วแบบหลายหลายอย่างมากที่เราจะเจอคือขนาดเราเองอ่ะก็ยังไม่รู้จักเหมือนกันแต่
อืม
อืม
แฟนๆต่างชาติน่าจะแบบเออ enjoy กับมันอยู่เพราะว่า
ใช่
ในกองก็คุยกันว่าแบบเอ๊ะอันนี้อะไรอันนี้ทำยังไง
ไม่แต่หนูเล่นแล้วหนูจอยมากหนูสนุกมาก
สนุกวะเออมันสนุก อืม
ก็ถือว่าเดี๋ยวรอติดตามผลอีกทีหนึ่งเนาะเออ
เดี๋ยวรอดูใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะพูดถึงงานหน่อยเห็นบอกว่าช่วงนี้ก็คือไม่ได้พักเลย แน่นกันทั้งคู่
ใช่ไม่ได้หยุดเลยไม่มีวันหยุดแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
โทรบอกใครได้บ้างคะนี่
พี่ต้องแจ้งใครให้นะ
แล้ว เรามีถ่ายอะไรยังไงอยู่บ้างตอนนี้กี่เรื่องเหลือยังไง
ตริงตริง
ตอนนี้มีสองเรื่องค่ะที่มันติดติดติดกันหนัก
งานเดียวไหมอืม อืม
อืม
เห็นบอกว่ามีโปรเจกต์อื่นอีกที่รออยู่นอกจากถ่ายหนังถ่ายซีรีส์อะไรต่างๆ
ติดต่อเข้ามาเพียบ
ๆเอ๊ะ
มีไหม
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้ก็ <laughs> กินผักกับยูเรนัสไปก่อนค่ะ
ใช่สองอันสองอันสองอันก่อน
แล้วโปร
ตอนนี้มันแน่น7 วันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอย่างนี้เรากลัวมันกระทบกับปัญหาสุขภาพของเราบ้างไหม
แล้ว กลัวมากกลัวมาก
เพ ราะก่อนหน้านี้เป็กกี้บอกว่าเคยมี
ใช
อ่าตอนนี้พวกเรายังไม่หายดีกันเลย
่ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆยังไม่หายไม่ไม่หายเลยค่ะ
อืม <laughs> ยังไม่หายเลยเหมือนมันจะใกล้หายแล้วมันก็จะกลับมาใหม่แล้ว
แล้วก็จะแบบก็จะไปแล้วก็จะกลับมาใช่
ก็เป็นลูปเนี้ย อืม
อืมอย่าง
ใช่
เป็น
นี้เรามีคุยกับทางผู้ใหญ่บ้างไหมคะว่าอาจจะขอเบางานลงเพื่อแบบมาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ
อืม
มันมีวันหยุดอยู่นิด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 หน่อยหน่อยบางวันใช่ค่ะอืม
นิดหน่อยค่ะ
แต่มันก็ยังไม่เต็มที่
ใช่มัน recover ยากนิด นึง
Need one day off.
เออ <laughs> นอนอย่างเดียว
แล้วแบบนี้เราปรับการใช้ชีวิตตัวเองยังไงของแต่ละคนนะว่าอ่ะเรื่องนี้มันอาจจะต้องอีก part หนึ่งเรื่องนี้อีก part หนึ่งการปรับอารมณ์ตัวเอง
อืม ก็ยากเนาะ
<laughs> หนูเรื่องนี้หนูให้เรื่องร่างกายเรื่องความ action ตัวเองใดๆแต่อีกเรื่องหนึ่งจะให้เรื่องภาษา
อ่า
อื ม
ที่ต้องปรับ จะยากมากๆค่ะ
อืม
ก็ภาษามันก็ปรับทั้งคู่อย่างหนูถ่ายอวกาศเนี้ยก็ต้อง
ส่วน
ดูภาษาอังกฤษแบบ
อือหือ
ก็ค่อนข้างเยอะแล้วมันเป็นศัพท์ที่แบบ โหพี่เราไม่เคยเห็นในชีวิตประจำวันอะ
สับอวกาศ
ใช่แบบเราต้องหาว่าแบบมันต้อง
อากาศ
research จริงๆอะว่าเออสิ่งนี้แปลว่าอะไรวะสิ่งนี้คือทำอะไรวะอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เรื่องนู้นคือของฟิงก็น่าจะเป็นบุคลิกมากกว่าใช่มันก็ต้องปรับกันเยอะมากๆเพราะว่าแต่ละ
อือหือ อือหือ
character มันแบบไม่เหมือนกันเลยใช่
ไม่เหมือนกันใช่
อย่างเบกกี้เองเห็นบอกว่าที่บอกว่าดำน้ำจนขึ้นมาแล้วร้องไห้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คือวันนั้นคลื่นทะเลมันแรง
มันกดดันนะอืมมันมองไม่เห็น
มากๆใช่แล้วแบบ มันเป็น พูดได้ไหมนะมันเป็นแว่นที่ลงไปแล้วมองอะไรไม่เห็นเพราะมันเป็นแว่นที่นัก freedive แบบ
ใช้จริงๆอืม
international ใช้จริงๆแล้วพอเราซ้อมอ่ะมันเป็นแว่นที่เราเห็นตลอดค่ะมันเป็นแว่นที่ลงไปแล้วโอเคเห็นทุกอย่างแต่อันนี้คือลงไปแล้วแบบเบลอร์มืดทุกอย่างแล้วก็คือต้อง
อืม
ไต่ไต่เชือกไต่เชือกไต่เชือกจนถึง mark ที่ตัวเองจะต้องไปแล้วเสร็จก็ขึ้นทะเลอ่ะมันผลักหนูไปถึงตรงนี้เลยอ่ะต้องแค่หวังว่า <laughs> safety จะเข้ามา
อืมอืม
อืม
พาเราขึ้นเพราะว่าเรามองอะไรไม่เห็นเลย
มันทำให้เราจินตนาการใช่ไหมมันเป็นแบบ
ที่ใส่อันนั้นอยู่ปะ
แล้วก็ใส่ safety อันนี้
อ๋อโอเคกันหยาด
อ๋อ
ใช่แต่ว่ามันไปถึงนู่นแล้ว
อืมอืม
ขึ้นมาก็คืออ่าโอเค <laughs> แล้วมันก็เลยเครียดและกดดันค่ะ
อืม
อืม
เกิดขึ้นได้มันอยู่ในสภาวะที่แบบอย่างมันกดดันอ่ะพี่มันมองอะไรไม่เห็นมันมืดอ่ะ
มันมืดมากใช่ค่ะ
เข้าใจได้ใช่
แต่กับบทบาทในเรื่องนี้หรือว่าปิดท้ายเองมัน เขาบอกว่ายากหมดมันทำให้เราได้แบบพัฒนาตัวเองเรื่องการแสดงหรือมันพีคขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งไหมพี่เป๊ก
โอ้พีคมากพัฒนาเยอะมากๆแฟนๆได้ดูน่าจะได้เห็นว่าแบบเออมันต่างกันมากๆอย่างไรใช่ค่ะ
อืม
หลาย part มากที่ได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ที่ไม่เคยทำเลยก็เยอะมาก
ใช่ใช่ตื่นเต้นให้แฟนๆได้
อีก
ๆอืม
เห็นค่ะ
เห็นบอกว่าอีก20%ที่เหลือคิดว่าจะหนักกว่านี้ไหม
อ๋อมันก็ประมาณนี้แหละค่ะ
อ่า
<laughs> มันก็หนักประมาณนี้แหละ มันหนักทุกวันอ่ะอืม
อ่ะเดี๋ยวรอกันเนาะสำหรับเรื่องนี้เนาะ
ค่ะได้เลยยินดีมาก
ส่วนใหญ่ตอนนี้ยังเป็นงานคู่กันเป็นงานละครเป็นภาพยนตร์คู่ใช่ไหมคะ
ใช่
มีภาพยนตร์มี
ซีรีส์ค่ะ
ซีรี ส์ใช่ค่ะ
แล้วผลงานเดี่ยวของแต่ละคนตอนนี้ล่ะคะ
อืม ตอนนี้หรอมีพวก พรีเซนเตอร์อะไรอย่างงี้มั้งคะใช่
พรีเซนเตอร์ใช่ค่ะ
แล้วก็งานแฟชั่นต่างๆที่เริ่มร้อนเดี่ยว
อืม
ใช่ค่ะ
บ้าง
อย่างในเรื่องของงาน fan meeting ล่ะคะที่แฟนๆแบบ
อ๋อ meeting ยังเป็นพวกเราอยู่ใช่แล้วก็ไปเวียดนามอาทิตย์หน้าค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะไป เวียดนามค่ะ
อืม
อืม
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วบ้างเพราะว่าละครก็ต้องถ่ายหนังก็ต้องถ่าย
เออเซอร์ไพรส์แฟนๆก็ต้องเตรียม
อุ้ยเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์มี
อยู่แล้วอ๋ออ๋อใช่ใช่มี
นี่
รอบนี้มีเซอร์ไพรส์
มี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 
ไม่แกงไม่เม็ดเลยอันนี้
อ่า
อ่า
โอ้โห
ภาษาอะไรได้ไหมลูกเวียดนามทักทายหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องแบงค์ที่แบบ
พูดว่าอะไรอ่ะ ซินเจ้าไม่ใช่ใช่ปะวะ
โตยาวบันปะ
โตยอบันโตยอบัน
โตยาวบัน
อ่า
เออ
ใช่ไหมนะ
ทำกันบ้าน
รักนะคะอย่างเงี้ยปะ
สอนได้นะคะสอนได้น
อ่า
เออใช่ใช่ใช่
ะ
ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะ
อืม
อืม
ค่ะ
โอเค
ครับ
เออ โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ